เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ PT Show MyWorld นะครับ วันนี้ไปสอยตุ๊กตาอ่า จากเรื่องวันพีชมาได้ตัวหนึ่งนะครับ ก็ซื้อจากแอปนั่นแหละ <laughs> นะฮะ ซึ่งราคามันไม่ได้สูงมากนะ ไม่ได้ถึงร้อยด้วยซ้ำนะครับ ได้มาจากแอปอ่า Lazada <laughs> ไม่ได้โฆษณานะฮะ แต่ถ้าอยากซื้อตามมีลิงก์ให้ด้านล่างนี่ครับ ก็ เป็นอุปเอ่อเป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ อยากจะสะสมนะครับ โดยส่วนตัวชอบตัวละครตัวนี้นะครับ ตัวเอสนะครับ ซึ่งก็ ตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ชอบตัวละครไหนก็ตายหมดเลย นะฮะ โอเค <laughs> นะครับอ่ะเรามาดูกันคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นงานที่ราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาดู ความเนียนหรือว่ามาดู จุดต่างๆกันดีกว่าว่า จุดไหนมีตำหนินู่นนี่นั่นบ้างนะครับ แต่ว่าเป็นของมือหนึ่งนะครับ แต่ว่าราคาอาจจะไม่แพงมากนะครับ โอเคนะครับ จุดหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นได้เลยก็คือบริเวณหัว นะครับ มีสีเปื้อนๆเปื้อนๆนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ติดอยู่ตรงนี้ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ ตรงเอฟเฟกต์ไฟ นะครับ การตัดอาจจะไม่ละเอียดมากนะครับ นี่ผมเอานิ้ววางให้ดูเลยว่า มันมีส่วนเกินนะครับ ที่เป็นพลาสติกใสๆนะครับ ยื่นออกมานะฮะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ ด้านข้างนะฮะ เหมือนเล็ม ออกไม่หมดนะครับ หรืออาจจะไม่ได้เล็มเลยแบบว่า ดึงออกมาจากเครื่องพิมพ์ ทรี ดี แล้วก็แบบ ดึงออกเลยนะครับ มันก็เลยเป็นยื่นๆออกมาหน่อยนะครับ ด้านข้าง นะครับ โอเค เรามาดู ถอดหัวเลย เรามาดูหน้าตาของเอสกันอย่าง ชัดๆนะครับ โฟกัสได้ไหมเอ่ย ลองโฟกัสดู โอเค นะครับ นี่คือ หน้าตาของ S นี่ครับ ซึ่ง บอกได้เลยว่าสีค่อนข้างจางมาก นี่ครับ ของจริงก็จางเหมือนกันนะครับ ในคลิปก็ค่อนข้างจางนะฮะ ก็ คือมันก็ดูเป็น S อยู่หรอก แต่ว่ามันก็ดูจางหน่อย ถ้าจะโมก็ ไม่รู้จะโมได้หรือเปล่านะ ถ้าจะโมเองนะ เอ่อ น่าจะได้อยู่ เพราะว่าล่าสุดก็ไปซื้อปากกาตัดเส้นมา น่าจะโมได้ แต่ไว้นอกรอบ ถ้าจะโมนู่นนี่นั่นก็ค่อยเอาไว้ทีหลังกันนะครับ มาดู การรีวิว รูปร่างรูปลักษณ์ก่อนนะครับ เออ แล้วก็ด้านหลัง สัญลักษณ์ของกลุ่มหนวดขาวนี่ครับ มันก็ดูแบบ เอ่อ พูดตามตรงนะ ระบายสีไม่เต็มอะนะครับ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า แต่จริงๆ ถ้าตามมองด้วยตานะ ตรงบริเวณ เอ่อ จะเอาอะไรจิ้มดีวะ ถึงจะมองเห็น อืม อ่ะ ผมมีขาแว่นตาอยู่ พอดีขาแว่นตาผมหัก นี่นะครับ อันนี้ บริเวณตรงนี้ เนี่ย ตรงไอ้ที่ยื่นออกมาฝั่งนี้นะครับ ถ้ามองด้วยตานะ สีแดงจะระบายไม่เต็มนะครับ มันจะเหลือช่องพื้นที่ขาวๆอยู่ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวนะ ดูมีอะไรอีก ผมไม่แน่ใจว่าในซีรีส์สีรอยสักรูป อ่า สัญลักษณ์กลุ่มหนวดขาวที่อยู่บนหลังเอสเนี่ยมันเป็นสีนี้จริงหรือเปล่า แต่ผมคล้ายๆว่ามันจะออกเป็นสีม่วงๆหรือว่าสีดำๆหรือเปล่า แต่ทำไมอันนี้เป็นสีแดงผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ นะครับ โอเคมาดูแขนนะครับ อ่า A S E E ใช่ไหม A S เอ๊ะนั่นแหละ นี่ครับ O E หรือ E E ไม่รู้ S A E A E S A E A C E โอ้โห ท่องไปท่องมั่วชิบหาย นะครับ A C E นะฮะ ก็ดูในกล้องสวยจังเลยนะครับ ดูด้วยตาเป็นไงบ้าง ก็สวยอยู่ แต่ว่าสีอาจจะจางๆหน่อย นี่ฮะ ส่วนเข็มขัด ก็ดูลอกๆหน่อย นี่ครับ อืม อ่ะ จริงๆเรื่องวันพีซเนี่ยผมก็ดูแต่ตัวละครเนาะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูรองเท้าตัวละครสักเท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจว่าเอสใส่รองเท้าแบบนี้จริงหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะ อันนี้ไม่ไม่มั่นใจจริงๆว่าเอสใส่รองเท้าแบบนี้เหรอ มันให้ความรู้สึกเหมือนรองเท้าไอ้นั่นน่ะ รองเท้าที่ใส่ตอนไปเรียนน่ะ แต่เป็นแบบไม่มีสายอ่ะ เขาเรียกรองเท้าอะไรนะ ที่รองเท้าแบบนี้ส่วนมากนักเรียนไม่ค่อยได้ใส่หรอก ส่วนมากครูจะเป็นคนใส่อ่ะ รองเท้าที่ครูใส่อ่ะ เขาเรียกรองเท้าอะไรนะ ผมจำไม่ได้ ที่เป็นแบบ เนี่ย เออ เป็นแบบเนี้ย เป็นรองเท้าแบบเนี้ย แล้วมีด้านหลังแบบเนี้ย แต่ผมจำไม่ได้ว่าเอสใส่รองเท้าแบบนี้จริงหรือเปล่าวะ เหมือน เหมือนจำได้ว่ารองเท้าเอสจะต้องมีเป็นสายระยงระยางขึ้นมาถึงแทบหัวเข่าเลยหรือเปล่า ไม่รู้จำถูกจำผิดนะ หาภาพอินเสิร์ตประกอบดิ เออ ก็นั่นแหละฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ โมเดลมูลค่าไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ Lazada นะครับ หรือ Shopee นะครับ หรือหายากๆก็เดี๋ยวมีลิงก์ทิ้งไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับ โอเค เบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม